สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับพุทธนะครับจากช่อง EASY Gaming กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็เข้าวันที่ 2 นะครับของเซิร์ฟเวอร์ 57 เอ้ย 5 598 นะครับ 579แล้ว598 นะครับทุกคนก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อวานนะครับทุกคน ก็วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับวันที่ 2 นะครับทุกคนว่า ควรเล่นยังไงนะครับทุกคนแล้วก็เลเวลเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตทีมด้วยนะว่ามีตัวอะไรเพิ่มเข้ามานะในทีมนะครับ ก็วันนี้ตอนนี้ผมก็เลเวล 33 นะครับทุกคนแน่นอนนะก็วันนี้ควรที่จะเลเวล 35 นะครับทุกคนก็ 34 บวกๆได้นะ แต่ว่าถ้าได้ 35 ก็จะโอเคมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับว่าทำยังไงนะครับเลเวลถึงจะถึง 35 ให้มันเร็วที่สุดนะครับสำหรับสายเติมนิดๆหน่อยๆนะครับ หรือว่าสายฟรีก็สามารถขึ้น 35 ได้นะครับก็วันนี้ผมได้ทำการสุ่ม ตั๋วแดงไปนะครับ 30 ใบนะครับทุกคนทุกคนก็น่าจะเห็นในปกแล้วนะครับ ว่าได้ทองมา 2 ตัวนะ นั่นก็คือ กดผิด <laughs> ได้เป็น
今日の俺は昨日より強い。
วัคซีนแมนกับพุริพุริซันเนอร์นะครับทุกคน
また殺された男子たちの恨みは俺が晴らす。
ได้ 2 ตัวนี้แหละ <laughs> ก็ได้ตัวที่เล่นแทบไม่ได้เลยนะครับทุกคน2ตัวนี้นะ จริงๆวัคซีนแมนก็สามารถเล่นได้แหละแต่ว่า
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって生まれ
มีโจซีอยู่แล้วนะที่เป็นตัวที่ดีกว่านะครับสำหรับผมนะก็
ワクチンマンだ。
ไม่ได้อยู่ในทีมนะครับ แต่ก็เอามา ปลดฟิกเกอร์ได้นะสำหรับวัคซีนแมนร่าง 2นะครับ ก็คือไอพิคโคโลสีม่วงนั่นเองนะครับทุกคน ก็เป็นประมาณนี้นะ ตอนนี้อันดับผมก็อยู่ที่อันดับ 292 นะครับทุกคน โอ้โห ห่างไกลจาก top 10 top 1 มากเลยนะครับ พลังเพิ่ง 48,000 นะ ผ่านด่านก็อยู่ที่ 415 นะครับ ตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่ 155 นะครับ เป็นเจนอสนะครับ กิลก็อยู่อันดับที่ 48 เลยนะ โคตรจะไกล <laughs> ก็ ตอนนี้เลเวลคนอื่นก็ประมาณ 35 34 35 กันทุกคนแล้วมั้งตอนเนี้ย มีแค่ผมนี่แหละที่เพิ่ง 33 นะครับทุกคนจริงๆ 34 ได้แหละ แต่ตอนนี้น่าจะ ยังก่อนนะทุกคนรอให้ป่องม่วงมันรีก่อนนะครับ อ่ะมาดูนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะเลเวล 28 นะครับทุกคนมันจะเปิดเฮาส์ขึ้นมาให้ นะครับ แล้วก็มี figure ตรงนี้นะเนี่ยวัคซีนแมนผมยังไม่ได้เปิดเลย ตรงนี้ก็พลังก็จะเพิ่มมานิดๆหน่อยๆนะ สำหรับตรงนี้นะครับ แล้วก็มีผลงานตรงนี้นะ ความสำเร็จตรงนี้ก็มารับนะทุกคน เพราะว่ามันจะได้เพชรค่อนข้างจะโอเคนะ ก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ได้เยอะพอสมควรนั่นแหละ ก็ได้ประมาณ 400-500 เพชรเลยมั้งตอนแรกๆนะ ก็รับไป กดรับไปรัวๆเลยนะ ปึ๊บ ส่วนอันดับก็อย่าไปซีเรียสมันนะตรงนี้นะทุกคน เพราะว่าแรกๆมันก็ไม่ติดอยู่แล้วนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เลเวล 5 แล้วนะ เราก็ได้ของค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่ โอเค เราก็รับไป 50 เพชร 50 เพชร 100 เพชรละ 150 เพชร 200 กว่าเพชรละเนี่ย แล้วก็รับตะกี้ก็น่าจะได้ประมาณ 300-400 เพชรเลยนะ ส่วนปาร์ตี้ตรงนี้นะครับ ใครมีนะ ก็สามารถจัดได้นะ ส่วน ร่วมปาร์ตี้นะครับทุกคน แนะนำให้หาเป็น สีม่วงนะ ถ้าไม่มีก็รอก่อนนะ ถ้าไม่ ถึงแบบ ตอนที่เราจะไม่เล่นคิดว่าจะไม่เข้ามาเล่นแล้วจริงๆอ่ะก็ เอาสีชมพูไปก่อนก็ได้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวผมกดรับก่อน เดี๋ยวผมมาแนะนำเคสนะ หลักๆที่ได้จากตรงนั้นนะ ก็คือกดพุค้างเนี่ย แล้วก็จะสำเร็จเคสนะ แล้วก็มากดตรงนี้นะทุกคน ปึ๊บ ตรงนี้ประมาณ 20 ครั้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็จะได้ quest นะ แล้วก็มาสลับเพลงนะครับทุกคน ตรงนี้นะ ปึ๊บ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  โอเค ก็จะได้เพิ่มมาอีก 3 quest นะครับทุกคน อันนี้ก็ quest ที่ปกติ ง่ายๆอยู่แล้วนะ อันนี้ทุกคนน่าจะบางคนเขาน่าจะรู้อยู่แล้วนะสำหรับตรงนี้เราก็ กดรับ โอเค เราก็ได้เพชรมาเพิ่มนะ ตอนนี้ 3,200 เพชรแล้วนะ อ่ะ อันนี้มันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาได้มาตรงนี้อีก100เพชรอีก โอ้โห ตึงๆนะทุกคน อ่ะ มาดูนะครับสำหรับวันนี้นะ ใครที่อยากให้เลเวลเร็วกว่าคนอื่นนะครับสำหรับสายเติมนะ ก็ตรงนี้นะครับทุกคนแนะนำให้เติมกันทุกคนนะครับ ใครที่มีงบหรือว่าไม่ได้เล่นเป็นสายฟรีนะครับ ก็เปิดเนี่ยตรงนี้นะ 39 บาทนะครับทุกคนเนี่ยวันนี้หักโหผมใช้ไปพลังงานไป 1,201 แล้วนะทุกคนเนี่ย6แต่ทุกครั้งที่ใช้พลังงาน 60 อัน จะได้รับ EXP 65 แต้มนะครับทุกคน ก็เพื่อเนี่ยคัมภีร์ EXP จะได้รับ EXP สูงสุด 1,040 แต้มนะ ก็คือใครที่เติมเลเวล 30 ปุ๊บ รีบเติมเลยนะครับ แล้วก็รีบ มาดันเลเวลนะ แน่นอนทุกคนที่เห็นเขาเลเวล 36 37 กันแล้วก็คือเขาเติมตรงนี้มันจะได้เลเวลเยอะมากๆนะครับ ผมแนะนำมากๆนะสำหรับตรงนี้นะ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ใครที่ อยากให้เลเวลขึ้นเร็วนะครับสำหรับสายเติมนะ สายฟรีก็ข้ามไปเลยตรงนี้เราก็เน้นเล่นเรื่อยๆนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะมีตรงนี้นะครับทุกคนอันนี้ก็แนะนำให้ดูโฆษณานะครับทุกคนเอาตรงนี้ด้วยนะฟรีแล้วก็เมื่อวานเหมือนผมจะไม่ได้บอกนะว่า ทุกคนแนะนำให้ทุกคนดูโฆษณาเอาพลังงานนะแต่ว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละถ้าใครติดตามผมมา นานนะเพราะว่าผมก็แนะนำทุกเซิร์ฟเวอร์ที่ผมไปนะครับว่าแนะนำให้เติมเอ้ยไม่ใช่เติมดิดูเอาพลังงานตรงนี้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะ กิวก็ยังเหมือนเดิมนะครับทุกคนกิวนะพยายามเวล35ก่อน5ทุ่มนะครับเพื่อให้เราได้ตีบอส ตรงนี้นะไอ้เจ้าบอสด้วงนะครับส่วนขอเศษก็แนะนำให้ขอเศษเป็นเจนอสร่างแรกไปก่อนนะต้นๆนะทุกคนเพื่อให้กิวมัน level up ได้เร็วนะครับทุกคนเดี๋ยวประมาณนี้นะ มาดูแพ็คนะครับทุกคนแพ็คตรงนี้ ไหนเอ่ยนี่ตรงนี้นะ 2,888 เพชรอันนี้ควรซื้อนะครับทุกคนซื้อเลยนะอันนี้ก็เป็นแพ็คที่ ไม่ต้องพลาดนะครับพลาดไม่ได้นะแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะทุกคนก็มี แพ็คพลังงานนะครับทุกคนจะได้ เขาเรียกอะไรนะป่องม่วงนะเขาจะได้ป่องม่วงกับพลังงานนะครับป่องม่วงก็น่าจะได้360เพชรแล้วก็พลังงานก็จะได้360แต่กี้พูดเพชรปะ360พลังงานนะแล้วก็ป่องม่วงก็ได้360อันนะครับทุกคนก็อันนี้ก็ควรซื้อเก็บไว้เพื่อดองป่องม่วงแล้วก็ได้พลังงานด้วยนะครับทุกคนสำหรับตรงนั้นนะ มาดูเอากดผิดมาดู market นะครับตรงนี้ ซื้อพลังงานถึง380เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้นะแล้วก็โปรซื้อ1แล้วก็พลังงานป่องม่วงก็ซื้อมาอีก2นะครับทุกคนเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะ เฟซตรงนี้ก็แนะนำให้ทุกคนทำให้ครบนะครับอันนี้ทำให้ครบเลยนะสำหรับตรงนี้นะครับ อ่ะก็ น่าจะประมาณนี้นะ น่าจะมีแค่สำรวจตรงนี้แหละทุกคนสำรวจ ท้าบอสนะทุกคนก็แนะนำให้ทุกคนกดรอบหนึ่งนะครับทุกอย่างนะทุกอันเลยนะเนี่ย กดรอบหนึ่งนะ60เพชร60เพชรนะเพื่อเอาตราไว้ไป อัพ พวกตัวละครนะครับสำหรับตรงนี้นะครับทุกคน ก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ผมจะมาตีเพื่อนนะครับทุกคนต่อสู้กับเพื่อน ตรงนี้นะทุกคนจะ สุ่มตีคนที่เลเวลพอๆกันแล้วก็พลังพอๆกันแล้วกันนะครับทุกคนเพื่อให้มันเป็นสูสีนะแต่ว่าถ้าใครอยากออกคลิปนะครับทุกคนสำหรับคลิปหน้านะสามารถ ทักมาได้นะครับทักมาบอกว่าผมอยากออกคลิปครับพี่อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถทักมาได้นะครับสายฟรีตลอดกาลนะครับ FC Easy นะโอ้โหอันนี้ love เลยอันนี้ love เลย love จริงแบบ เดี๋ยวเอาแบบ ไอ้เจ้าจีนอสผมนะ ulti ไปแบบตึงๆ มอบความรักให้แก่น้องสายฟรีตลอดกาลนะ FC Easy ตูม 170,000 damage นะ นอนไป 2 ตัวแล้วนะ แล้วก็มูเมงไรเดอร์เขาก็ buff ให้เจนอสเหมือนกันนะ ได้ออกก่อนหรือเปล่า ได้ออกก่อนนะ เจนอสเขาก็ยิงสวนขึ้นกลับมาตุ้ม 79,000 damage นะครับทุกคน แล้วก็ ไอ้เจ้า ใต้ดินนะใต้ดินตีธรรมดาไปนะ ไล่โจมตีดิ เพราะว่าติดเผาไหม้นะฟินิกแมนก็ได้ ulti มานะครับฟินิกหนึ่งเวหาไปนะ แล้วก็ใต้ดินก็ได้ตีธรรมดาไปนะ เจนอสก็ไล่โจ เอ้ยไม่ใช่ไล่โจมตีโจมตีไปนี่ไงติดจากเซิร์ฟเวอร์แบบเก่าๆมาเยอะนะ โอเคเรียบร้อยนะครับทุกคน จบไปแล้วนะ อ่ะ อันนี้เวล31นี่น่าจะสู้ได้อยู่แล้วนะ คนที่เวล33โหอันนี้มีฟูนะ น่าจะสู้ฟูบุกินี่แหละ ที่จะสู้ไม่ได้จริงๆนะครับทุกคน น่าจะโดนเผาทีเดียวหายนะมูเมงเรเดอร์ผม buff ให้เจนอสเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็ยิงไป 130,000 damage นอนไปแล้ว2ตัวนะ แล้วก็ฟูบุกิก็ ulti มานะ 100,000 damage นะครับทุกคน เรียบร้อยนอนทิ้งไปแล้วนะ แล้ว ฟินิกซ์แมนดิ่งเวหามาเรียบร้อยนอนไปอีกนะ เจนอสก็ยิงมา เหมือนกันนะครับ 7,200 damage นะ ผู้ดำก็ตีธรรมดามา แล้วก็ไอ้เจ้าฟูบุกิ ulti มารอบนี้ก็น่าจะล่วงแล้วนะสำหรับไอ้เจ้า จีนอสนะเรียบร้อยจบ จบเลย อ่ะขออีกคนละกันคุณแมวโง่นะครับ มีโคเคสึด้วยนะมา ผมไม่ได้ตัวดีๆแบบคนอื่นเลยนะ เป็นโมมิงไรเดอร์ของฝั่งผมนะครับ ได้เปิดก่อนนะเขามีคอบาคุซันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เจนอสผมก็ยิงก่อนนะ 180,000 damage นอนไปแล้วนะ4ตัวนะ แล้วก็โคเกสึเขาก็ต่อยขึ้นกลับมา 100,000 damage นะ ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะ แล้วก็ไอ้เจ้าโจซีก็ ulti ไปเหมือนกันนะฮิวเลือดตัวเองคืนกลับมานะ ใต้ดินก็ตีธรรมดาไปเจนอสเขาก็ได้ยิงสวนคืนกลับมาเซนโคจังหวะนี้ตุ้ม 65,000 damage หายทุกคนเหลือแค่เจนอสตัวเดียวนะ แล้วก็ สนามพลัง เอาโกเกสึไม่ลงนะแล้วก็หิวเลือดขึ้นกลับมาเจนอสผมก็ขอยิงสวนขึ้นกลับไปแล้วกันเรียบร้อยนะ แต่ว่าเจนอสเขาก็ยิงสวนขึ้นกลับมาอย่าตายนะเจนอส 9,000 damage อย่าเพิ่งโอ้เรียบร้อยนะครับทุกคน โดนตบตึงๆนะเราก็สู้ใครไม่ได้อยู่แล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกดกดกดให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้สุ่มตัวแดงนะดองตั๋วเก็บไว้วันจันทร์นี้เลยนะครับทุกคนเมดูซ่านะไอ้เจ้างูจะมาในตู้ rate up นะครับทุกคนก็สามารถดองเก็บไว้ได้นะครับนี่เอาตัวนี้เลยนะ ก็เป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็น่าจะเป็นคลิป One Punch Man เหมือนเดิม <laughs> จะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามไปด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ